มีร่าเริงผิดปกติ ผิดปกติผิดปกติผิดปกติ
พบเห็นกระเป๋าสตางค์ที่บริเวณโรงอาหารหนึ่ง ขอให้นำมาคืนที่ห้องประ
หลังเสพนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ตามที่เคยบอกไปคราวก่อนครับ ก็มีอาการตามนั้นเลยครับ ที่เคยสังเกตมานะครับ
แต่ว่าเขาดูดีผิดปกติครับร่าเริงแบบเกินไปหน่อยจนแบบผมเริ่มกลัวเขาแล้วครับ
ร่าเริงนี่คืออาการยังไงคะ
แบบ เหมือนคนแบบดีนะครับแต่แบบ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยวินมึงเป็นอะไรเปล่าไอ้วิน ไอ้วิน